อ่ะนะครับกับวันฝนตกนะครับรถดินนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูบ่อนะทุกคนมันจะเละเทะเลอะเทอะขนาดไหนนะ เออ แค่เที่ยวนี้ก็แย่แล้วนะครับ ปวดใจนะครับผม น้ำไหลนองเลยนะครับไม่รู้จะหยุดกี่วันก็ไม่รู้นะ เนี่ยครับความลำบากช่วงหน้าฝนนะรถดินนะครับทำใจอ่ะเออทำใจเยอะด้วย <laughs> เออ คือบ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 อสอห้าเมื่อกี้นะที่วิ่งผ่านมาก็น่าจะ น่าน่าจะจบเกมแล้วนะครับจบเกมนะครับ ต้องดูดน้ำออกนะ <laughs> แต่ดูคันข้างหน้านะครับรถเปล่านะจะไปตักไหนเนาะเห็นไหม <laughs> บอยเอ็นนะครับข้างหน้าก็ น่าจะตักได้นะข้างบนเนาะ บนน่าจะตักได้นะครับ แต่ก็ดูแล้วน่าน่าจะขึ้นไม่ได้นะตักได้แต่ขึ้นไม่ได้แล้วนะ ตกแรงนะครับตกแรงมากๆนะครับนี่ นี่นะครับ โอ้โห เมื่อเช้ายังไม่ตกขนาดนี้เลยครับ พอมาเอารอบสองกันนะหนึ่งโหตกแรงนะครับผม แบบแรงมากๆด้วยนะครับเนี่ย ตกแบบแบบไม่ต้องทำมาหาแดกกันทีเดียวนะครับผม <laughs> ทำใจทำใจนะครับทำใจนะครับรถดินนะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับ อ่าผมให้ดูบรรยากาศรอบๆหน่อยนะครับรถดินช่วงฝนฝนตกมันเป็นแบบไหนนะครับ ฟ้าไม่เปิดด้วยนะครับวันนี้เพื่อนโอ้โหเศร้าใจแล้วนะครับสลดแน่งานนี้นะครับ ไม่กล้าไปแรงนะกลัวกลัวกลัวรถเลอะนะครับทุกคน แต่มันก็เลอะไปแล้วแหละแต่ก็ให้มันเลอะน้อยที่สุดนะขี้เกียจล้าง <laughs> บรรยากาศนะครับ <laughs> ไม่รู้จะสมน้ำหน้าตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสมหน้าตัวเองนะครับ อยากออกจากบ้านมาดีนักเป็นไงเอ้าเป็นไงเอ้า <laughs> น่าจะอีกยาวนะเนี่ยดูแล้วนะ แล้วทางออกบ่อก็อีกไกลนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าใกล้ๆแล้วเนี่ยอีกเป็นกิโลนะครับกว่าจะไปถึงถนนใหญ่นะ ก็ต้องลุยแบบว่าอย่างนี้ไปเลยนะ แต่ข้างล่างน่าจะหมดสิทธิ์แล้วแหละบ่อนี้นะ เห็นปะ หมดแล้วนะครับ อย่าฝันนะครับที่จะลงไปตักนะครับ ไอ้แค่รถเปล่าลงไปนี่ก็น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วนะเออ เนี่ยครับความลำบากของรถดินนะครับช่วงหน้าฝนนะครับทุกคนนะครับ คนขับรถดินก็จะรู้ดีนะครับ อืม เมื่อกี้ก็ดันดันตูดไม่ระเบิดไปแล้วเลยผมรู้แล้วนะ ยังไม่ได้ลงไปดูเลยนะผลงานเป็นแบบไหนนะครับผม <laughs> เออ ตามรันไงรันนะครับรันที่จะมาตักไงมันเป็นแบบนี้ เสี่ยงโดนแมคโครดันท้ายพังเพราะท้ายมันเป็นปีเนียมด้วยนะครับรุ่นใหม่ๆมันเป็น มันเป็นฝาท้ายปีเนียมอ่ะนะครับเวลาดันอ่ะมันไม่เหมือนกับพวกหางสามมิตรนะทุกคน ถ้ามันเป็นหางสามมิตรอ่ะมันเป็นเหล็กใช่ไหม อันนี้มันเป็นหางปีเนียม พอดันไปมันก็บุบหมดเลยนะครับมันบางใช่ปะ ตกมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเนี่ยตกมาชั่วโมงกว่าเลยนะ เฮ้ยทางนู้นทางนู้นยังมีรถอยู่เลยนะทุกครับทุกคนเห็นไหมนะครับบ่อบอยเอ็นยังมีรถอยู่เลยนะ ไม่แน่ใจว่าเขาตักน่าจะตักอยู่แล้วมั้งนะ วันนี้น่าจะจบเกมนะครับได้แค่นี้นะครับแล้วก็ไม่รู้หน้างานเป็นแบบไหน และไม่รู้จะแซะกระบะเยอะขนาดไหนนะทุกคนนะ ไม่รู้ติดอยู่ในกระบะเยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็ <laughs> ว่ากันนะครับขอได้ดินไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็มาถึงบ่อแล้วเนาะแล้วเราวิ่งกลับมันก็มันก็ยังไงอยู่นะครับนะ เออ ก็ต้องล้านตักไปให้ได้นะครับล้านตักไปให้ได้นะครับเพราะว่าหน้างานลงได้ก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าเราตีเปล่ากลับไปเนาะ มันก็จะเปลืองนะครับมันจะเปลืองเปลืองก๊าซนะครับ อย่างน้อยได้ของกลับไปมันก็ประหยัดทุนประหยัดไปเยอะนะช่วยเถ้าแก่ได้เยอะนะครับผมแต่เราก็ได้ตังค์ด้วยนะครับจริงๆก็อยากได้ตังค์นะครับเอออุตส่าห์วิ่งมาถึงบ่อแล้วไม่ได้ตักกลับไปนี่มันเสียเซลล์แล้วทุกคนใช่ไหม อืม อ่ะผมให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับ ก็อาจจะไม่เห็นหน้านะทุกคนนะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เนาะ สไตล์การทำงานของรถดินนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมก็จะลงเรื่อยๆนะทุกคนนะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่หรอกแต่ก็จะทำคลิปยาวลงบ้างนะครับเพราะว่าคลิปสั้นอ่ะ มัน มันลงได้บ่อยอยู่แล้วเพราะมันทำง่ายนะครับแต่คลิปยาวนะผมก็จะไม่ค่อยตัดละนะครับผมก็จะลงแบบยาวๆไปเลยนะครับผม ลงให้ดูบรรยากาศการทำงานของรถดินนะครับ แล้วก็คลิปสั้นก็เดี๋ยวไปขอคลิปเขามาลงบ้างอะไรบ้างนะครับทุกคนนะครับส่วนจะเอาคลิปของผมคันเดียวมันก็มันก็มีคันเดียวเดี๋ยวจะเบื่อกันไม่ใช่อะไรนะ นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับบ่อเอ็นก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม เราก็ย่องอย่างนี้อีกพักใหญ่นะครับการ์ดก็จะหมดแล้วด้วยทุกคน <laughs> หลายเรื่องนะครับนี่หลายเรื่องเลยนะครับ ก็จะไม่ยาวเท่าไหร่หรอกครับน่าจะประมาณ เจ็ดแปด นาทีก็พอแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่กดติดตามผมนะ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะยาวพอประมาณแล้วล่ะครับก็ยังไงคลิปนี้ก็ น่าจะแค่นี้แหละครับยังไงก็อย่าลืมนะย้ำอีกรอบนะครับก็กดติดตามได้เด้อนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมไปลงดินก่อนละ